ตอนนี้ก็จะเป็นอาคารที่เราจะขึ้นไป ที่เทียนเหมินซานนะคะ ขึ้นกระเช้าข้างบน นี้ก็จะเริ่มเข้าอาคารแล้วนะ คนเยอะมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างใน ขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบน ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะคะข้างบน โอ้ปิดก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเราตั้งแต่เช้า ประตูสวรรค์เราต้อง เราตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าจากตรงนี้นะครับขึ้นไป สูงสุดก่อนนะครับ สูงสุดตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะออกลงกระเช้านิดนึงนะครับเป็นรอบๆภูเขาตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นกระเช้าอีกขึ้นกระเช้าลงจากจุดกลางตรงนี้นะครับลงจากจุดกลางตรงนี้นะครับเราก็นั่งรถของอุทยาน นั่งรถของอุทยานขึ้นไป99โค้งครับ
โอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นประตูสวรรค์
พูดกันไม่ได้ยินเลย
ตรงนี้เป็นประตูสวรรค์
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศใน cable car นะคะ ที่เราจะขึ้นไปเทียนเหมินซานนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้บรรยากาศใน cable car นะครับ
ฝนตกครับฝนตก
ตากล้องนะครับ
ฝนตกนะคะ
ปิดประตูแล้ว
ปิดประตูแล้วค่ะ ตอนนี้เรามี 8 ท่านนะคะ มีนักท่องเที่ยว
มีหลงมาคนหนึ่ง
ต่างชาติหลงมาหนึ่งคน ตี
เดี๋ยว
ปรากฏว่า
ตกลงเป็นคนไทย
ออกเขาเป็นคนไทย
มันเป็นกระจกแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทัน
เช็ดได้ไหม
ถนนไม่เรียบเลยว่ะ
นี่นะคะ เป็นเมืองนี่เมืองอะไรนะคะ
เมืองจางเจียเจี้ย
อ๋อตรงนี้ที่จางเจียเจี้ยนะคะ
จางเจเจ้
แล้วเมื่อคืนเรานอนเมืองอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นเมืองเป็นแค่อุทยานอุเรนเวียนค่ะ
ตอนนี้ฝนตก
คือ กระจกมันเป็นฝ้าหมดเลย ไม่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้
พิธีกรเราเยอะครับวันนี้ครับบรรยายกัน
ทุกคนช่วยกันบรรยายครับ ไม่รู้ว่าเสียงของกล้องใครเป็นกล้องใครนะ
ที่ซุกหัวนอนก็ได้ แต่จะหนาวอ่ะเนาะ นี่เขามีสไลเดอร์ด้วยนะ
น่าเล่นจังเลย
เออ ใช่แต่น้ำมันไหลแรง
มันจะน้ำขุ่นอ่ะ น้ำขุ่นมาก
กำลังเดินไปชมวิวนะคะ ตอนนี้หมอกเต็มไปหมดเลย หมอกหนามากฝนก็ตกหนาวนะคะเนี่ย
정도 드릴게요. 그러니까 충분히 올라갔다 내려옵니다.
뭐 보이는 게 있어. 안개 끼서 아무것도 안 보이지.
아니, 밑에서 똑같이 봐요. 밑에서도 다 보이는데 위에 올라가는 거는 그냥 이렇게 의미예요. 네, 도전을 하는 그런 의미입니다. 999의 계단 올라갔다 내려왔다는 그런 도전.